โกณฑัญญสูตร ว่าด้วยพระอัญญาโกณฑัญญะ 217 สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเวฬุวัน สถานที่ให้เหยื่อกระแตเขตกรุงราชคฤห์ ครั้งนั้น ท่านพระอัญญาโกณฑัญญะได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ซึ่งท่านไม่ได้เข้าเฝ้ามานานแล้ว ได้หมอบลงแทบพระยุคลบาทของพระผู้มีพระภาคด้วยเสียงเกล้า จุมพิษพระยุคลบาทของพระผู้มีพระภาคแล้ว นวดเฟ้นด้วยมือทั้งสองและประกาศชื่อว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ข้าพระองค์ชื่อว่าโกณฑัญญะ ข้าแต่พระสุคต ข้าพระองค์ชื่อว่าโกณฑัญญะ พระพุทธเจ้าข้า ครั้งนั้นท่านพระวังคีสะได้มีความคิดดังนี้ว่า ท่านพระอัญญาโกณฑัญญะนี้นานๆจึงจะได้เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาค ได้หมอบลงแทบพระยุคลบาทของพระผู้มีพระภาคด้วยเสียงเกล้า จุมพิษพระยุคลบาทแล้ว นวดเฟ้นด้วยมือทั้งสอง และประกาศชื่อว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ข้าพระองค์ชื่อว่าโกณฑัญญะ ข้าแต่พระสุคต ข้าพระองค์ชื่อว่าโกณฑัญญะ ทางที่ดีเราควรสรรเสริญท่านพระอัญญาโกณฑัญญะด้วยคาถาทั้งหลายอันสมควรณที่เฉพาะพระพักตร์ของพระผู้มีพระภาคเถิด ครั้งนั้นท่านพระวังคีสะลุกขึ้นจากอาสนะ ประนมมือไปทางพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาค เนื้อความนี้ย่อมปรากฏแก่ข้าพระองค์ ข้าแต่พระสุคต เนื้อความนี้ย่อมปรากฏแก่ข้าพระองค์ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า เนื้อความนั้นจงปรากฏแก่เธอเถิดวังคีสะ ครั้งนั้นท่านพระวังคีสะได้สรรเสริญท่านพระอัญญาโกณฑัญญะด้วยคาถาทั้งหลายอันสมควรณที่เฉพาะพระพักตร์ของพระผู้มีพระภาคว่า ท่านพระอัญญาโกณฑัญญะเถระ ผู้ตรัสรู้ตามพระพุทธเจ้า ได้มีความบากบั่นอย่างแรงกล้า ได้วิเวกซึ่งเป็นธรรมเครื่องอยู่เป็นสุขเป็นประจำ เป็นผู้ไม่ประมาทศึกษาอยู่ได้บรรลุสิ่งที่พระสาวกผู้ทำตามคำสอนของพระศาสดา จะพึงบรรลุได้ทุกรูป ท่านพระอัญญาโกณฑัญญะเถระมีอานุภาพมาก ได้บรรลุวิชาสาม ฉลาดในเจโตปริยญาณ เป็นพุทธทายาท ถวายอภิวาทพระยุคลบาทของพระศาสดาอยู่ โกณฑัญญสูตรที่9จบที่